ความมาขายยังหน่อยเรายังนั่งตรงนี้มีเป็นหน่อยเขาบอกรับไปก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
เอาชาติไปตรงกัน คนเดียวกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทำพิธี ย้ายแม่นางธรณีนะคะ เป็นพิธี ตั้งแต่โบราณกาลมานะ ตอนนี้ก็คุณปู่ก็ กับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ก็ได้ทำพิธีนะคะ
ย้ายธรณี
พ่อทับถูกแล้วบ่ เห็นปะ
บ่
สวัสดีทุกท่านนะคะ
เส้นผีก่อน เส้นผีก่อน
ตอนนี้เราก็ย้ายแม่นางธรณีนะคะมาตรงจุดนี้นะคะ เราย้ายทั้ง4เสา4มุมนะคะทำกระทง4ทิศนะคะ ย้ายมาฝั่งทางนี้นะคะ ให้ แม่ธรณีนะคะ เปิดทางให้กับลูกให้กับหลานนะคะ ได้ ยกโรงช้างนะคะ สร้างโรงช้างให้กับแม่ช้างแฝดนะคะ ทุกครั้งที่เราจะมีการสร้างอะไรนะคะ เราอันดับแรกเลยก็คือการย้ายแม่ธรณีนะคะ วันนี้เราก็มีธูปค่ะ <laughs> นี่นะคะ เป็นธูป แม่จุดไว้เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นด้วยกันเลยนะคะ เราจะมาลุ้นด้วยกันเลย แม่ปักถูกทางหรือเปล่า ทำไมทางนี้มันไม่มีเลขเลยนะคะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ไม่รู้แม่ปักถูกทางหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเอามาตั้งตรงนี้เลย ทำไม เห็นเลขไม่ชัดน่ะ มันไม่เห็นเลขเลยนะคะ ตอนนี้คุณปู่แล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ก็ทำการย้ายแม่ธรณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนะคะ เวลาที่เราจะ ตั้งเสาเอกยกเสาเอกเสาโทนะคะ ก็คือเวลา 9 นาฬิกานะคะ 9 โมงนะคะ ดูแม่ทองคูณ แม่ทองคูณจะได้มีบ้านสวยๆอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ เป็น วันดีนะคะ เป็นวันดีทำพิธียกเสาเอกเสาโทโรงช้างแม่ทองคูณนะคะ วันที่เรารอคอยนะคะ วันที่เรารอคอยก็ มาถึงแล้วนะคะ อีก ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อีกประมาณ1ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ก็จะได้เวลายกเสาเอกเสาโทแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้เดินทางมาแล้วนะคุณปู่ไปรับมาแล้วนะคะ แม่ทองคูณจะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่กล้าเข้าไป เราบอกว่าเมื่อวานจะมีข่าวดีนะคะ จะมาถ่ายให้ดูแต่เมื่อวานไม่ได้มาถ่ายนะคะ เพราะว่า ติดงานวันเกิดน้องอรไทยนะคะ พ่อใหม่ก็เตรียมของอยู่ข้างในนะคะ ว่าจะให้ดูก็ไม่กล้าเข้าไปเนาะเดี๋ยวเอาเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะ แม่ทองคูณสงสัยจะดีใจนะคะ จะได้มีบ้านสวยๆอยู่แล้ว วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ เมื่อเช้า มีเสียงฟ้าร้องคำรามมาตั้งแต่ตี 3ตี 4นะคะ เพราะว่า แม่แป๋วลุกขึ้นมาทำกับข้าวกับคุณย่านะคะ ฟ้าแลบฟ้าร้องตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คิดว่าฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลขกันต่อดีกว่า ทำไมเมื่อกี้มองไม่เห็นเลขเลย เราจะได้เห็นเลขหรือเปล่านะคะ ชืบทำไมมองไม่เห็นเลขเลยอะ ทางนี้ โอ้ยแขนควันถูก ทางนี้ตกแต่ตี 5แล้วยังไม่หยุดเลยโอ้ยรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่สาว ทำไมมันไม่เห็นเลขอะมันวางลายไหนเจ๊เขาวางลายไหนอะทำไมมันไม่เห็นเลขเลย ก็วางลายนี้ก็น่าจะถูกแล้วนะแต่ทำไมไม่เห็นมีเลขออกมาสัก ตัวเลย มองไม่เห็นจริงๆนะคะนี่มองไม่เห็นเลย วางถูกแล้วแต่ไม่มีเลขอ้าว <laughs> หรือว่าเขาไม่ให้ <laughs> ไม่มีเลขเลยค่ะทำยังไง ลุ้นจะลุ้นจะได้เห็นเลขหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นกระทงทั้ง4ทิศนะคะ ที่เราทำพิธีย้ายแม่ธรณีเมื่อกี้นะคะ มองไม่เห็นเลขสงสัยจะไม่มีเลขหรือเปล่าคะ มันมีเลขทุกอันไหมคะหรือว่าบางอันมันก็ไม่มีเลขหรือว่ายังไง <laughs> อันนี้แม่ก็ไม่ทราบ <laughs> แต่ทำไมอันนี้แม่จุดทำไมเลขมันไม่ขึ้นเลย อ๋อทางนู้นกำลัง ปกติจะมีทุกอันนะอ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมหนูจุดแล้วมันไม่มีคะเดี๋ยวทางนู้นกำลัง เส้นนะคะเส้น ไม่ทันไม่ทันเขาจะเฝ้าเลขอยู่ จุดแล้วค่ะแต่มันบ่มีเลขขึ้น บ่ค่ะกำลังได้เครื่องนึงแต่มันบ่มีเลขขึ้น บ่มันจะต้องขึ้นมาเลย ไม่ไปเบิ่งเนาะ แม่นบ่ล่ะอันนี้ เส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะกล้องอาจจะสั่นบ้างเนาะแม่วิ่งมา มัวแต่ไปดูเลข
มาได้แม่เด้อ มาเป็นสักขีพยานให้แล้วก็ดวงวิญญาณของท่านพ่อแม่ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่พ่อตู่แม่ต้นเราตายแล้วตั้งแต่โดนให้แม่เลาะต่อคนหาปู่ย่าตายายถ้าคุณตาคุณลุงจะได้ลงเรือข้างแม่ตุนมาให้ทั้งอาปาทาบาวพวกผู้หนุ่มผู้สาวญาติพี่น้องกันมาพร้อมกันคันในพวกก่อนนั้นพอเราตาวขึ้นมามันจะเลยเวลาลูกหลานรอค่อยเรียนก็ได้ยินเสียงเอิ่นเสียงเส้นให้พวกฟังได้แม่เด้อ
นะคะ
โชคดีเสียงดวงบ้างเด้อ
ให้มันนั่งอยู่ฐานแล้วหุงหามากินข้าวปูปลาน้ำลูกตอนกินตอนหนาปลาตอนใหญ่ลูกเตรียมใบตาแล้วเชิญท่านมารับเอาข้าเจ้าอยากกินเหล้าถึงจะเมาวืดอยากเกี่ยวหมากเมียดขี้เกียจมูนอนผู้ในคือแนวมิตรที่แก่ปลอมตั้งมูยามกลูกหลานที่ย่อเยี่ยมยกเขตตุ้มตะวันทานยานมนั่นตายยามาว่าฟังบัดนี้จะได้เอิญเชิญท่านในดวนมามาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้
น้อยโชคใหญ่ก็เสียงดวง มาเด้อพ่อแม่เอ้ยแม่ถ้าพ่อใหญ่หนูถ้าพ่อใหญ่ยายสุกก็ได้มา
ย
อาภัยพ่อใหญ่หนาพ่อใหญ่นิด มากินข้าวมาน้ำอาภัยเด้อบัดนี้ก็สิย่อเธอตั้งเด้อบัดนี้
น้องอ้วนหนูนั่นล่ะ
เอา
จัด
พ่อใหญ่บุญมีพ่อใหญ่
พ่อใหญ่รัดนั่นล่ะ
รัฐพ่อใหญ่
พ่อแม่
พ่อใหญ่
ให้พ่อใหญ่แล้วหยอดน้ำก้อนนั่นน้ำล้างมือ
เชียงหลอดพ่อใหญ่นางก็ได้เอาล้างมือ
ล้างมือล้างปาก
ล้างมือ
แก้วยังไงแค่ที่
เออ
อันนี้เส้นบอกบรรพบุรุษนะคะ
พอแล้วพอแล้ว พี่น้องหลาย เอาน้ำใจใจดีกินข้าวกินลาบงูลาบงัว
อุ้ยยิ้มเขาละได้
เอาพ่อใหญ่อันเอาพ่อใหญ่เอฟแล้วอยากแล้วยายย้อยแล้วหิว เอาพ่อใหญ่ศิลาไม่ใหญ่วัดแล้วอยาก
ฤกษ์งามยามดีนะคะวันนี้วันที่6นะคะ วันพฤหัสที่6นะคะ
พ่อใหญ่หนูถึงตัว
หนูเท่าเย็บเย็บอัน
เอานี่น้ำส้ม
เอาพ่อใหญ่พูด อ่ะ เอาพ่อใหญ่พูดมามื้อนั้นล่ะพ่อใหญ่หนา ถ้าพ่อใหญ่จันเลยเอาไปมันนั่นเขาสิย่อเธอสร้างได้ เขาบ่ได้นั่นมีคนมาบอกมันล่ะวะ
มากินเหล้าเด้อเฒ่าพามเอ้ย
ว่ามองจังห
แม่ย่อยก็ได้
มา
น้ำลูกน้ำหลานเด้อ
เด้อบัดนี้สิขอถ้วยตัวนี้มันนี่ก่อน
คือบ่อันนี้ไม่เฮ้ย
เรายกบ่ได้คนเฒ่า เอาเรามา
เงิน12 บาททำไมไม่ใส่หนูนี่
เอาต้นนั่นละยาลงยายมาจับน้ำเพิ่นจังเออ
เอ อตัวนั้นคนใหญ่ เฮาผู้น้อยเฮาสิเจ้าคนดำ
เออ
เออ
อันบ่ได้
เป็นก้าวกายจะได้
เป็นบ่เห็น
เป็นขั้นเป็นตอนนึงไง
มันลบลูก
เป็นประเพณีตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เราจะต้อง
เฮาบ่เอาดอกเนี่ยมื้อ
เส้นเรียกบรรพบุรุษนะคะ มารับรู้นะคะ มาอยู่มากินกับลูกหลานนะคะ ก่อนที่จะมีการยกเสาเอกเสาโทนะคะ
มันจะได้เพิ่นก็เป็นไงกว่าเฮาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดู
เอาน้ำต้มอีก
ธูปกันต่อนะคะ
กินยากินเหล้ากินน้ำส้มก่อน
ทางคนเก้าคนเฒ่าคนแก่ก็จะทำพิธีทางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูธูปกันต่อนะคะ มันเห็นบ่ล่ะ ไม่เห็นบ่ว้ากระลอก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 เมื่อกี้ฮะบ่เห็นเลขเลยนะ เอ้าพี่จิ๊บบอกว่าปกติมีส่วนเด้ทำไมเราจุดมันไม่มี คือเฮาบ่มีดวงบ่เพิ่นบ่ให้บ่แต่ปกติมันก็มีสุอันคือจังหวาเด้ทำไมอันนี้ไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาก็บ่มีแมันบ่
บ่เราเอาไม้เคลียร์เบิ่งแล้วนี่มันก็บ่มีเอาไม้เคาะๆให้มัน
นั่นเด้
หมูห้อยไหม
ห้อยใหม่ติเอ้าบ่มี ข้างหลังก็บ่มีติ
ซ่อมเบิ่งหมด
อ๋อคือบ่มีเลขขึ้น เขาลืมใส่เลขบ่เห็นอยู่บ่เห็นบ่
บ่
หายแล้ว ตัวเลขไม่ขึ้นเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ไม่ขึ้นเลย เป็นนักคนจุดบ่
ให้จุด
เขายาวันติยาวันเพิ่นว่า <laughs> แล้วไปจุดว่า <laughs> ก็เลยมาจุดทำไมไม่มีตัวเลข โอเคค่ะพี่ๆค่ะอันนี้ก็เป็นพิธีย้ายแม่ธรณีนะคะ แล้วก็เส้นบอกบรรพบุรุษนะคะ ก่อนที่จะทำการยกเสาเอกเสาโทลงช้างแม่ทองคูณนะคะ เดี๋ยวถึงเวลานะคะ9นาฬิกานะคะ แม่จะมาทำการไลฟ์สดให้กับพี่ๆแม่ๆได้ชมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปจัดกับข้าวให้กับคนแก่คนเฒ่าได้ทานก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีเลย